ความรักอาจต้องอาวรณ์ แต่ไอเทมถาวรอยู่กับเราตลอดไป <laughs>
สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง B PlayToys นะครับช่วงนี้ Free Fire X กับ Money Heist ก็มีทั้งของฟรีแล้วก็ของเสียตังค์นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกิจกรรมคอนเทนต์สายฟรีกันนะครับ เพียงแค่เราลงเล่นนะครับครบตามที่เขากำหนดนะครับเราก็จะได้ตัวเงินนั่นเองนะครับเงินเอามาแลกของได้นะครับ skin รถ นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น skin กระทะนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับรีบมาเล่นกันด้วยนะครับสายฟรีคุ้มเลย แล้วก็ช่วงนี้นะครับเพียงแค่เราเล่นจบเกมแต่ละรอบนะครับก็จะได้ทองนะครับ ทองก็สามารถเอาไปเล่นกิจกรรม Money Heist ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ โดยรูปแบบของกิจกรรมนะครับมีภารกิจรายวันให้เราสะสมทองด้วยนะครับเพื่อนๆก็ ไปเล่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดรับด้วยนะครับ แล้วเรายังสามารถเชิญเพื่อนนะครับเพื่อมาช่วยกันปั๊มทองได้ด้วยนะครับเพื่อนๆอย่าลืมรีบเข้าไปแอดเชิญเพื่อนเข้ามาช่วยกันนะครับเพราะว่าภารกิจจะได้ครบเร็วๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ใครมีเพื่อนเยอะๆก็ดีเลยนะครับแอดไปนะครับเดี๋ยวเขาจะตอบรับมาแบบนี้นะครับ นอกจากที่เราจะไปเล่นเก็บแต่ละเกมนะครับสามารถให้เพื่อนมาช่วยนะครับเห็นไหมครับเราก็กดรับนะครับ กิจกรรมก็ไม่ค่อยยากนะครับเพื่อนๆคล้ายๆรูปแบบเก่าๆที่เคยผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆ เมื่อได้ทองครบแล้วนะครับเราก็กดส่งไปเลยนะครับ เห็นไหมพอเกรดมันเต็มนะครับเราก็กดส่งอีกทีหนึ่งนะครับ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับทำวนไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆจนเกรดถึง150ของรางวัลแม็กซ์สูงสุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมก็ไปไล่เก็บมาครบ150แล้วนะครับ เล่นแค่วันเดียวก็ครบแล้วนะครับเพื่อนๆได้กล่องถึง5กล่องนะครับ เต็มแล้วเต็มอีกไม่รู้จะเต็มยังไงแล้ว กล่องอันแรกก็เป็นป้ายแบนเนอร์ Money Heist นั่นเองนะครับ อันที่2ก็เป็นป้ายแบนเนอร์เหมือนกันอันที่3บัตร diamond ชั่วคราวนะอันนี้เป็นตานะครับ Money Heist แล้วก็ของรางวัลพิเศษชุดผู้หญิงสายฟรีนั่นเองนะครับชุด Money Heist อันนี้สวยเลยนะครับมีทั้งหมด5ชิ้นนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมรีบไปเล่นกันนะครับ ผมโดดล่มตายโดดตายโดดตายนะครับ ประมาณครึ่งวันก็ครบแล้วนะครับสำหรับ 150 ขั้นอันนี้นะครับเพื่อนๆ กิจกรรมอีเวนต์ก็ยังไม่เริ่มด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมล็อกอินเข้าไปรับ airboard ด้วยนะครับเพื่อนๆ วันที่ 12 เดือน 12 นะครับ กิจกรรมนี้ผมก็ยังไม่เล่นเลยอะตู้สุ่ม 8 ที ก็ชุดผู้หญิงอันใหม่อันนี้นะครับ ออกแบบ มา
Beat into you.
ค่อนข้างลงตัวนะ ครับตรงกับธีมในซีรีส์ของ
I'll put a little beat into you.
Netflix เลยนะ ครับ
I'll put a little beat into you.
นี่ตรงสร้อยคอมีทองแวบๆแวบๆด้วยนะครับ
I'll put a little beat into you.
สวยเลยนะครับ เป็นชุดฟรีชุดหนึ่งที่ออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะครับ
I'll put a little beat into you.
เดี๋ยววันนี้ผมเอาชุดนี้ไปลงเล่น 4v4 ให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ว่าอยู่ ในเกม
I'll put a little beat into you.
ชุดจะสวย ประมาณไหนยังไงบ้างนะครับ ไปชมเกมกันเลยดีกว่า Let's go อ้อฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูนะครับ
เฮ้ยเป็นเขาโชว์เดี่ยวหน่อยละกันครีม
อ่าเขาซื้อปืนมาแล้วอ่ะ
เออให้พี่โชว์เดี่ยวไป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 ออกนอกวง
ไม่เขาซื้อปืนมาแล้ว
ไปยิงปืนไม่ให้เขาค่ะงั้น ยิงปืนไม่ให้เขา
โอ้โหมันรู้มันขโยงเลยอะ
First blood. Double kill.
เขาไม่ซ้ำศพด้วย
Double kill.
ต่อไปพี่ นะ ซื้อปืนไหมเนี่ย พี่จะโชว์เดี่ยวหรือไงคะ
เขาโชว์เดี่ยวไป
โอเคจะได้ออกนอกวงถูก
เออเขาลอยตัว
ซื้อปืนละ
พี่เป็นเขาเหมือนจะทำคอนเทนต์อะไรสักอย่างคอนเทนต์
อ่าตามใจพี่เลย
โอ้มาเต็นก่อนเอาจริง แย่แล้วดูหน้า ดูโอ้ยโอ้ยพี่เพชรต่อยหนูต่อยน้องชายหนูทำไมพี่อย่าต่อยน้องชายหนู ออกมาเซ็นก่อนเนาะ ออกมาเซ็น ออกมาเซ็น
First blood.
ว้าวได้ที่ผ่าน
Double kill.
อ้าว
ใจไปตรงกลางว่าทุกแห่งคน แล้วตานี้อ่ะคือปืนใช่ไหม
จานนี้ยิง ไม่ต้องสนใจแม่งหรอก
เจ้าอยู่ดวง พี่ซื้อปืนนี้ทำไม พี่เบนซื้อปืนนี้ทำไม เอาปืนที่หนู
เองลองพูดแบบนี้ดิเองลองพูดแบบเป็นเนื้อเพลงแบบนี้ดิ ที่จมูกหน่อยโอ้ยมันโดนใจเชื่อไหมนะเบาๆหน่อยอ่ะลองแบบเนี้ย เอาร้องดิ
เรา
เอาร้องดิ
ไม่รู้อ่ะ
เอาเร็ว มา
โอ้
เอาเร็วร้องที่เหมือนเขาร้องอ่ะเออ
ร้องไม่เป็นอะไรนะ ปากที่จมูกนอนยังไงต่อ
มันโดนใจ
ไม่รู้ ไงต่อ
เชื่อนะ
ก่อนอะ
First blood.
ใจแค่นั้นเออเอาพูดดิ
ไม่รู้อ่ะไม่เคยพูดไม่รู้
ฟัง ฟังเขาปากที่จมูก โอ้ยมันโดนใจเชื่อนะ
Double kill.
เฮ้ยยิงยิง ยิงระยะเราก็ไปบนหน้าต่างจะตาย
Triple kill.
สวย
จะ ใจ ไปทุกเมื่อทุกแห่งคน เจอจะเห็นว่ามี ดาวอยู่ดวง เธอชารักแสงสว่างกว่าใคร เอาเลยเอาเลยปืนอะไรเนี่ยเอาเก็บไว้ ดวงดาวมา เธอต้องห่างไกล
พี่ไม่มา
First blood.
โอ้ สวย มา ได้ เอาเร็ว ปาก หน่อย
ไม่ไปเล่นตรงนู้น เธอชาร์จแบตอยู่
โอ้ยนี่ อยู่ข้างในพี่มันอยู่ข้างในพี่มันอยู่ข้างในแม่งล่อลวงพี่ น่ามันอยู่ข้างในนั่น
Double kill.
เล่นตอนนี้จบก่อน
อะไรนะ
เปล่า จะเล่นตาสุดท้ายแล้ว
เมื่อกี้พูด ทำไม ทำไมถึงเล่นตาสุดท้ายอ่ะ
จะนอนแล้วง่วง
ง่วงอ่ะ
เออ
เอากาวมาติดตาดิรับรองไม่ง่วงแน่นอน
โอ้โห ตาหนังตาเปื่อยพอดี
หรือไม่ก็เอาไอ้นี่มาอะไรอ่ะ เทปเออเทป
มีตัวจะขึ้นกระได ตายแล้วแหละ มันใกล้ตายแล้ว
First blood.
ผม
Double kill.
ตัวหนึ่งหกตัวหนึ่ง เฮ้ยมันอยู่กับเพื่อนอยู่กับเพื่อน
Triple kill.
กับตาที่จะลุกหน่อยโอ้ยมันโดน อ่า
บอกเลยง่วงอย่างเดียวด้วยแบตจะหมดแล้วเหลือ
เดี๋ยว ไป พรุ่งนี้
6%แล้ว
พรุ่งนี้เองจะเล่นตอนไหนอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่แน่อาจจะทำงาน
เองจะ
อาจจะทำงานใช่
อะไร ทำงานอ่ะ
ต้องปั่นงาน
เองทำงานบริษัทอะไรอ่ะเองทำงานบริษัทอะไรอ่ะ
เออต้องปั่น ฉันคือประธานบริษัท
โอ้ยงานบริษัทเปย์หน่อยเดประธาน ขอว่ะ
ฉันคือประธานบริษัท
เออเปย์หน่อยดิประธานบริษัท เปย์หน่อยได้ป่ะ
ใครแย่งกูวะ มึงว่าอีเด็กมันแย่งเค้กกูเนี่ย
First blood.
<laughs> โอ้ย
เด็กนิสัยไม่ดีเลย
หลังมาหลังมา
เสื้อดำอย่ายิงกูเยอะ เอ้า หลังมาอีก
ใครต้องหามาทำเจ้าหญิง
สวยเลยเพื่อน เอาเลยเพื่อน เพื่อนเอาเลย เอาเลยเพื่อนเอาเลย เออ พี่เพนย่อยอะ
มาดิ มาดิมึงออกมาดิ มาดิมึงออกมาดิออกมาดิออกมาดิ มึงไม่ออกมาเหรอ
มีระเบิดก็ปัดเลย
เฮ้ย ดีเร็ว ไม้มาไม่ทันหรอ
อืมอืมอะไร อย่างที่บอกแหละพรุ่งนี้อาจจะไม่นี่
ไม่อะไร
พรุ่งนี้ จะไปทำงาน
พรุ่งนี้จะทำงานเหรอ
เออกะว่า
Double kill.
เพราะว่างานยังเยอะ
พรุ่งนี้ต้องไปทำงานแล้วเหรอเฮ้ยเขาขอไปอยู่ทำงานด้วยดิเอ้ยถึงแบบไปบริษัทเลย
ก็ขออยู่พนักงานบริษัทเงินเดือนคนละ200,000ให้ไปเลย200,000จุก
โอ้โหโอ้โห บอกเลยนะว่าใจละลาย ได้ยินเสียงจุ๊บๆก็ใจละลายหมดแล้ว
จุ๊บหาอะไรล่ะกูยังไม่จุ๊บสักทีเลย
ช่วงนี้ไปเล่นทีไรก็เจอแต่พวกแรงแดงมาเล่นนะครับ ผมยิ่งไกลๆอยู่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยโหเขาแบกนะครับเชิญมาด้วยนะครับ Point Gamer ไม่แน่ใจว่าเป็นสตรีมเมอร์หรือว่าเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
I'll put a little beat into you.
ก็เล่นโหดอยู่นะ ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง B PlayToys ด้วยนะครับ ตอนนี้ จะ 10,000 sub แล้วนะครับ
I'll put a little beat into you.
แล้วก็ช่วงนี้กิจกรรม Free Fire X Money Heist ยังมีอีกหลายกิจกรรมเลยนะครับ
I'll put a little beat into you.
มีทั้งเสียเงินและไม่เสียเงินนะครับ ช่อง B PlayToys จะเอามารีวิว
I'll put a little beat into you.
แน่นอนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ